สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อดวงพรบุราคร เป็นเกษตรกร บ้านยันตพาย ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตรค่ะ
เข้าประเด็นเลยนะครับ แต่ก่อนนาแปลงนี้มีปัญหาอะไร
ปัญหาดินเป็นสนิมจ้ะเพราะใช้น้ำบาดาล แล้วเวลาดึงน้ำมาน้ำมันก็จะเหลืองข้างบนเนี่ยมีแต่สนิม แล้วข้าวมันจะไม่โต ทำยังไงใส่ปุ๋ยเยอะยังไงก็ไม่โตเลยจ้ะ
นะครับแล้วแก้ปัญหายังไงครับ
ก็พอดีน้องเขามีโคซอยกับไอโฟทีมาเขาให้ลองใช้ตอนคุมเลนดู พอใช้แล้วมีความรู้สึกว่าข้าวมันพุ่งโตขึ้นมาแบบเขียวตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมาเลยจ้ะ
นะครับ
จ้ะ
นะครับ ก็คือ 4T เอามาฉีดบำรุง ส่วนโฟซอยเอามาแก้ปัญหาเรื่อง
จ้ะ มาแก้ปัญหาเรื่องดิน
ดินนะครับแล้วพอใช้โฟซอยไปแล้ว
จ้ะ
สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงดินที่เราเห็นชัดๆเลยคืออะไร
ข้าวมันเขียวมาตลอดเลยแล้วมันพุ่งอ่ะเราใส่ปุ๋ยแค่3 ลูกจากที่ว่าเดิมใช้รอบละ6 ลูก ทีนี้ใช้แค่3 ลูกดูข้าวมันเขียว เขียวแบบพุ่งมาตลอดอ่ะดูแบบ มองแล้วปิดหูปิดตาใครมาก็เอ๊ะทำไมใช้อะไรทำไมถึงดูข้าวเขียวจังเลย จ้ะ
นะครับ แล้วเราใช้ 4T มากี่ปีแล้ว
โฟทีนี่ใช้มา3 ปีแล้วจ้ะ
3 ปีแล้ว
จ้ะ
เพียงแต่ว่าปีนี้มาเจอปัญหาน้ำ
ใช่แล้วเราแต่ก่อนมันแล้งอ่ะแล้งมา2 ปีแล้วแล้วทีนี้เจาะบ่อ2 บ่อเราใช้เราไม่ไปรบกวนน้ำคลองเราเลยมาดึงแต่บ่อเลยเจอปัญหาสนิมแบบสนิมมากเลย
จากน้ำบาดาลเนาะ
จ้ะ
โอเคครับ พอได้ใช้โฟซอยมาแก้ปัญหาน้ำสนิมนะครับ ก็ข้าวก็เขียวขึ้นมา
จ้ะ จ้ะดูมันกินปุ๋ยอ่ะดูดินมันฟูขึ้นแล้วข้าวมันดูเขียวดีอ่ะดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยจ้ะ
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
จ้ะ
4T และโฟซอยช่วยเรื่องของนาข้าวได้เลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรทักโลกลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ